อะไร ข้าวใหญ่กว่าหน้าคนแล้วนั่นน่ะ กินหมดเหรอ
อร่อยอะ
กินด้วยไหม
ไม่กิน
กินหมดไหมอ่ะ
ไม่กินหมด
กินไม่หมด กินหมดนั่นแม่ก็เหลือเชื่อแล้ว กินหมดนั่นนะท้องแตกเลยนะ กินหมดไหม กินหมดไหม
อร่อย
ข้าวกับหมู กินให้หมดนะ
มันใหญ่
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 ใหญ่มาก
หมู หมู
หมู
หมูจะหมูข้าว
ข้าวกับอะไร
ข้าวหมู
หมูอะไรคะ
ข้าวหมู
หมูปิ้ง
หมูปิ้ง แม่กินจังเลยนะ
จ้ะ จ้ะ
ตัวนะ นี่ เปรี้ยว
เปรี้ยวที่ไหน
ไม่เปรี้ยว อร่อย
หมดแล้วเหรอ
เอ็ดเองไง นั่น น้ำจิ้มอร่อย